สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ทักทายกันยามเช้านะครับวันนี้วันทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ วันพุธสีเขียวเหนียวซับครับผม ส่งความสุขความปรารถนาดีมาถึงพี่น้อง กัลยาณมิตรศิษย์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิม เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศทุกท่านทุกคนนะครับ ใครที่ทำการทำการก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจ อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับทุกคน เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับ วันนี้ผมเอา วัตถุมงคล ของหลวงปู่ทิม ที่เป็นพิมพ์ เศียรโตนะครับคิดการใหญ่ต้องเศียรโตเป็นพิมพ์เก่านะครับทุกคนนะเป็นพิมพ์เก่าพิมพ์โบราณ ก่อนที่จะเป็นหนึ่งห้านะ ก็จะเป็นต้นแบบแหละนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้ดูง่ายๆนะครับเขาก็จะมี เป็นแกะของบล็อก น่าจะเป็นบล็อกไม้หรือบล็อกหินมีดโกน น่าจะเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับเท่าที่ดูเนี่ย จะมีดวงตาตาใหญ่ๆนะครับตาโตๆนี่นะนี่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะซูมลงมาให้ดูนะครับ แต่คราวนี้ ประเด็นก็คือว่า จะ มาเสวนามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันถึงว่า พระที่หลวงปู่ที่ท่านสร้างแล้วเนี่ยท่านเก็บในหลายๆรูปแบบนะครับเก็บมากมายหลายรูปแบบหนึ่ง นะเก็บในภาชนะที่เป็นไห เก็บภายในภาชนะที่เป็นองค์ เก็บในภาชนะที่เป็นปี๊บ เก็บในส่วนที่เป็นห่อผ้าห่อจีวร ห่อผ้าก็คือผ้าขาวนะอาจจะเป็นผ้าขาวด้ายดิบ หรือผ้าห่อศพ เนาะ แล้วก็รัดด้วยสายสิญจน์ มีผ้าจีวรด้วยนะในส่วนหนึ่ง อยู่ใน กระป๋องก็มีนะครับอยู่ในหีบก็มีหีบไม้หีบเหล็ก มีหมดนะครับแล้วก็ในกระสอบก็มีนะครับทุกท่านทุกคน อย่างพระองค์นี้นะครับแอดมินเอามาให้เห็นในสภาพที่เขา ที่เขาเป็นฟองครับเป็นฟองเต้าหู้เลย นะ นั่นก็หมายความว่าในการเก็บเนี่ยเขาไม่ได้เก็บแบบว่า ทีละองค์แล้วก็เป็น วางไว้อย่างสวยงามอะไรอย่างนั้นนะครับเขาก็จะเก็บรวมๆกันเลยนะครับใส่เข้าไปแล้วก็รวมๆกันทับๆๆๆกันไว้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นนะมันก็จะมีผ่านความร้อนความชื้นบรรยากาศต่างๆมันก็เลยทำให้พระออกมาเป็นแบบนี้บางองค์นี่เปื่อยยุ่ยไปเลยนะครับผม นะ เปื่อยยุ่ยไปเลย แล้วไม่ใช่มีเฉพาะพิมพ์นี้นะครับ มันมีทุกพิมพ์ครับ ทุกพิมพ์นะทุกพิมพ์เดี๋ยววันนี้เอาพิมพ์นี้มาให้ดู วันหลังจะเอาพิมพ์อื่นมาให้ดูนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นเศษที่มันแตกหักก็จะ ปรากฏให้เห็นมากมายเลยนะครับ ซึ่ง ก็ได้รวบรวมถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองซูม เดี๋ยวจะลองซูมเข้ามาใกล้ๆลองดูนะทุกคนนะครับผม นี่นะ ลองซูมมาจะได้เห็น สภาพนี้ครับเขาสภาพจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับ สภาพจะเป็นแบบนี้เลย เป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับ ดูว่าเวลาเราจับนะครับ ติดขาวติดมือเลยนะครับ พระชุดนี้มันเป็นพระตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม นะครับ ทุกคนที่มีผงพายเยอะๆอืม แล้วก็เท่าที่ดูมวลสารเนี่ยก็จะลงมาสามมหาสี่มานี่แล้วนะครับ จะเป็นมวลดิน มาด้วยนะครับ นี่นะ นี่ครับสภาพเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เลย นะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์ นี่นะ แล้วก็ยุ่ยยุ่ยเปื่อยเปื่อยฟูฟูแบบนี้นะครับ เขามีผงพลายเยอะครับ ผงพลายเยอะ มวลสารใน ยุคนั้นสันนิษฐานว่าว่ากันว่าเราดูตามกายภาพของเนื้อพระองค์พระ จะเป็นมวลสารที่เชื่อกันว่าพศสองพันห้าร้อยสาม มีมวลสารมากที่สุดนะครับ ในเรื่องของพายกุมาร แล้วก็มาถึงยุคของดินสอพองก็จะมีพวกผงวิเศษผงพุทธคุณอะไรมากขึ้นมาอีก อันนี้เป็นส่วนที่ฝังนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาฝังอะไร เยอะครับ เยอะครับ มากมายครับ ตั้งเป็นว่าน เป็นพลอย เป็น สารพัดที่จะมีนะ นี่ครับ สภาพอย่างนี้เลยนะครับผม ลองดูสิ ลองดูสิ นี่ครับ ลองดูนะ แม้ว่าจะออกอย่างนี้แล้วเนี่ย เขา เขาก็จะดันขึ้นมาใหม่นะครับ หลายคนที่ถามมา เอ๊ะ ผงพลายเนี่ยดูยังไง ผงพลายเขาก็จะเป็น มันยังไงอะ เป็นอัศจรรย์อยู่เหมือนกัน บาง บางคนเขาก็เรียก อ่า ผงพูด ผงพูดพายแหละ ติดปากกัน พูดติดปากว่าผงพูด พูดพายนะครับ ผงมหาพูดอะไรอย่างนี้นะ อืม เดี๋ยวผมจะลองปัดปัดออก มันปัดแล้วมันก็ออก มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน มันขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็มาถึงยุคท้ายๆหนึ่งห้า เขาก็จะมีน้ำวงน้ำว่าน มาคลุมมา มาประสานอีกทีหนึ่ง ขนาดปล่อยผ่านกาลเวลาเขาก็ยังดันขึ้นมาอีกนะครับ ทั้งน้ำว่าน ทั้ง ทั้งผงเหล่านี้ นะครับ นี่นะ ลองดูนะ ลองดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองปัดปัดดูนะครับ มันจะเป็นแบบไหนนะ นี่นี่ นี่นะครับ จะลองปัดปัดดู ปัดบางส่วน ปัดบางส่วน วันนี้เอาให้สภาพที่เขาเก็บนะ เขาเป็นยังไงนะครับ เอามาให้เห็นกัน จะเป็นสภาพแบบนี้แล้วก็มีหลายพิมพ์ด้วยนะครับ อ่ะผมปัดออกแล้วนะครับ นี่ให้เห็นเนื้อในข้างใน ขนาดเนื้อในก็ยังเห็นฟูๆอยู่นะครับ ปัดออกมา นี่น่าจะเป็นเศษพลอยหรือเศษว่านเศษผง เศษมวลสารเศษแร่นะครับ นี่ครับเนื้อในเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่สภาพฟูๆมันก็เลยทำให้มันทับมันถมกันอยู่อย่างนี้ครับ แต่องค์เขาสมบูรณ์นะไม่ใช่ว่าไม่สมบูรณ์นะครับ องค์เนี่ยสมบูรณ์มากนะครับผม แล้วก็ผมก็ชอบแบบนี้แหละมันสวยคลาสสิกดีนะ นี่ครับสภาพสมบูรณ์นะครับ องค์พระนะ แต่อันนี้มันคุมอยู่มันก็เลยไม่ค่อยสวยงาม หลายคนเขาก็ชอบสวยงามไง แต่แอดมินชอบพุทธคุณนะครับ แต่ผมชอบพุทธคุณนะครับ เนี่ยครับมวลสารล้วนแล้วแต่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่เลยนะ อันนี้เป็นพิมพ์เสียนโตนะครับ พิมพ์เสียนโตพิมพ์โบราณนะครับเออเสียนโตบล็อกหินมิดโกนนะครับ นี่หลัง ข้างครับบล็อกหินมิดโกนครับมาดูองค์นี้สิ ดูดิมวลสารยุคเก่าครับ มวลสารยุคเก่าครับ แบบนี้เลยนะครับผม ไปเจอแบบนี้เนี่ยว่าเป็นอื่นไม่ได้นะครับ ของหลวงปู่ทิมสบายใจได้เลย นี่เลยนะครับ สภาพจะเป็นฟองเต้าหู้มาแบบนี้ครับ ผ่านร้อนผ่านเย็นผ่านความชื้น เออทำให้ทางกายภาพเขาทำออกมาโชว์ออกมาให้เห็นแบบนี้ ถามไปอีกอันหนึ่งนะครับ โรงงานเขาทำไหมแบบนี้เขาไม่ทำแน่ๆเขาจะทำมาทำไมนะครับ อืมเขาจะทำมาทำไมนะครับ แบบนี้ทำมาก็ไม่มีใครรู้หรอกทำมาก็ใครจะไปเช่าบูชากัน มันคนละวาระคนละปีคนละยุคสมัยแล้วนะครับ อืมเขาไม่ทำแน่ๆครับ ยังไงเขาก็ไม่ทำมาสภาพแบบนี้นะเอาอันนี้คือฟันธงการันตีได้เออไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกล้านเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เนาะดูสภาพนะครับทุกคนเนี่ย ดูมวลสารของเขาวันนี้ก้อนเบิ่มเลยนะครับ มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่ นี่ แล้วก็บางองค์เขาก็จะเป็นสภาพแบบนี้นี่นี่นี่ดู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 นะอันนี้ผมเอาเสียนตัวมาให้ดูนะพิมพ์วันนี้นะดูดูสภาพนะครับนี่ ดูสภาพเป็นก้อนเลยนะครับผม มันเหมือนกับกรุอะไรนะกรุของพระสมเด็จนะวางกรุอะไรนะกรุวัดบางขุนพรหมกรุอะไรที่มันเป็นกรุวัดกัลยาอะไรไม่รู้ลืมแล้วล่ะเออมันจะเป็นแบบนั้นนะที่เป็นกรุเป็นก้อนๆนะครับ แต่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูของหลวงปู่ครับ ดูมนต์ขลังความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์ ดูพุทธคุณครับ มวลสารเยอะแน่ครับถ้าส่องอย่ามีกล้องขยายโอ้นี่เห็นไหมครับน่าจะเป็นว่านนั่นนี่นะ เป็นว่านยาของหลวงปู่แน่ๆนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ น่าจะใช่เลยครับนี่นะ นี่ครับ ใช่นะครับนี่นะตะกี้ หลุดไหมไม่หลุด เนี่ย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  เอาละเอามาตอกย้ำให้เห็นว่าเออพัฒนาการการสร้างของพระหลวงปู่เป็นอย่างนี้รวมทั้งวันนี้ให้เห็นว่าเขาเก็บเขาเก็บกันอย่างนี้จริงๆครับ นี่ เก็บกันอย่างนี้จริงๆครับนี่ วางทับกันอยู่กี่ก้อนเนี่ยเป็นก้อนเลยนะครับนะ ไม่ใช่มีเฉพาะวาระนี้วาระอื่นก็เก็บเหมือนกันแบบนี้แหละ แล้วก็บอลบางทีนะบอลที่เขาทานะ เอ่อมันมีส่วนที่มันเป็นเหลืออยู่ก้นน่าจะเป็นก้นถังหรือก้นอะไรต่างๆเขาไม่ได้เอาพวกกันหรือจะเอาอะไรมาทานะเขาเอาก็เอาพระนี่แหละทั้งทั้งทั้งองค์แบบนี้แหละโยนลงไปในนั้นแล้วก็ คลุกๆเลยเพราะฉะนั้นบอลเนี่ยติดออกมาเป็นก้อนเลยนะครับติดกับองค์พระแล้วก็ทำให้องค์พระติดกันรวมกันเป็นก้อนแบบนั้นก็เห็นเยอะนะครับ ด้วยความเสียดายบอลนะครับบอลทอง ที่มันติดอยู่ก้นๆนะนะ ด้วยความเสียดายก็เอาพระลงไปคลุกๆซะเลยนะครับนะ ให้เป็นเคลือบซะเลยแบบนั้นก็เห็น เนี่ยครับทุกคนมวลสารมันมามาตลอดอันนี้มองไม่เห็นแทบไม่เห็นหน้า หลวงปู่เลยนะครับทีนี้บล็อกโบราณเป็นยังไงนี่นี่นี่ครับ แต่ถ้าใครติดตามทาง YouTube ก็จะเห็นว่าผมเคยเอาลงอยู่ครับนี่ครับดวงตาท่านจะปนๆแบบนี้นะ มีตามีปากมีจมูกครับชัดเจน มีจีวรมีมือนั่งสมาธิแล้วก็เขียนข้างล่างว่าหลวงปู่ทิมนะครับนะ นี่บล็อก ต้นแบบเลยนะครับก่อนที่จะไปเป็นหนึ่งห้าเสียนโตสวยๆนะครับนี่นี่ครับ ตาจะปนๆแบบนี้นะ นี่ ครับ เสียนโตครับนี่ดูสิพระเข้มขลังขนาดไหนสมบูรณ์นะครับไม่ใช่ว่าไม่สมบูรณ์นะแต่เขาถูกหุ้มถูกเคลือบด้วย มวลสาร เออที่มัน ละลายที่มันเปื่อยโดนความชื้นเลยก็เปื่อยก็มาหุ้มกับองค์พระแบบนี้นะครับได้ ได้ความเป็นธรรมชาติได้ความเข้มขลัง ความเก่านะครับนี่นี่นะ เอา เดี๋ยววันหลังจะเอาพิมพ์อื่นมาให้ดูนะครับนะมันมีหมดมีหมดทุกพิมพ์นั่นแหละ แล้วก็ อย่างเนี้ยก็ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปสัดส่วนใหญ่นะครับ เขาก็ชอบชอบนะครับเดี๋ยวคนก็ชอบแบบนี้ดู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 องค์นี้ที่เขาเกาะดูดิ ดูสภาพที่เขาเกาะนะครับ นี่พระส่วนองค์พระ เนื้อหามวลสาร สุดเลยครับแบบนี้ ดูเขาเกาะครับดูเขาสภาพเขาเกาะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าไม่มีใครที่จะมาทำให้เป็นแบบนี้นะ เออเขาจะไม่ทำหรอกนะโรงงานเขาก็จะไม่ทำแม้ท่าพระจันทร์ก็ไม่มีทำไม่ได้หรอกแบบนี้นะครับ ก็สะท้อนให้เราเห็นอะไรบางๆหลายๆอย่างนะครับทุกท่านก็ดูดูแล้วก็ลองจินตนาการในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อพระก็ดี การสร้างพระก็ดีนะครับ แล้วก็การเก็บรักษาก็ดี ตลอดจนว่า ในปริมาณการสร้างแต่ละพิมพ์ของหลวงปู่เขามีมากน้อยประการใดอันนี้ก็สะท้อนได้อีกส่วนหนึ่งนะครับนะเอาละเช้าวันนี้สีเขียวเหนียวซับนะครับวันพุธส่งความสุขความปรารถนาดีมาถึงทุกท่านทุกคนนะครับทักทายกันด้วยนะครับ จากสะออนอุดรทีวีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แจ้งเตือนกันด้วยนะครับมันมีอะไรมันจะเด้งมานะครับแจ้งเตือนทุกท่านทุกคน นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปอีกนะครับทีนี้ จากนี้ไปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในภาคส่วนต่างๆหลังจากที่เคย นำในเรื่องของ พิมพ์ต่างๆเอามาให้แล้วในคลิป ต่อไปก็อาจจะเจาะลงไปในเรื่องของเนื้อเนื้อพระเนื้อพระพิมพ์พระที่มันมีความแตกต่างกันในแต่ละยุคแต่ละพศแต่ละวาระ รวมทั้งอื่นๆนะครับที่อาจจะเป็นประเด็นเข้มเข้มข้นขึ้นมาอีกนะครับในช่องนี้ฝาก แชร์ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการลง พื้นที่อะไรต่างๆในอนาคตข้างหน้านะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นักนะครับแต่ด้วยความเคารพศรัทธาก็หวังว่าในช่องนี้นะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านทุกคนในแง่มุมต่างๆทั้งบล็อกทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งอะไรทั้งพัฒนาการ เรื่อยๆมานะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราได้ร่วมสร้างนะหลายๆอย่างด้วยกันนะครับนะต่อยอดบุญกันไป นะครับอนุโมทนาสาธุทุกท่านทุกคนเลย นะครับเราก็จะอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่า มงคล เออหน้าหน้าหน้าต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยจำนวนอะไรต่างๆลดน้อยถอยลงไปมันจะเกลี้ยงเลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมี ในหลายๆบรรดา เออผู้ศรัทธานะครับมาถึงที่ถึงถิ่นเลยนะครับอืม เขาก็มาแบ่งมาปันไป นะครับก็ยินดีครับนะมันไม่ใช่ของเรานะครับพระมีเจ้าของ นะครับหมดแล้วก็ดีนะครับหมดแล้วก็ดีนะครับพระมันต้องหมดดิไม่มีมันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะ แต่หลายคนก็มี อะไรเขาเรียกว่าอะไรดราม่าเห็น มาอยู่หลายปีแล้วเราไม่ได้ไปนั่งขายนะครับผมหลายคนก็บอกว่าเรามานั่งขายเราไม่ได้ไปนั่งขายนะครับโอ้ถ้าขายมันไม่ไม่เหลือแล้วนะครับ เราไม่ได้ไปนั่งขายเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นเราศรัทธา ด้วยความเคารพศรัทธาก็มีส่วนหนึ่งที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแบ่งปันกันไปประมาณนั้นแหละนะ ไม่ได้มา เปิดเป็น อันนั้นขายหลายคนเข้าใจผิดอย่างนั้นนะครับอืม มันก็มีดราม่าโอ้สี่ห้าห้าปีแล้วมันยังไม่หมดเลยไปไหนมันก็เอากันเก่าเก่าๆนี่แหละครับมา return มาพูดมาคุยเอามาโชว์มาอะไรมันก็เป็น เก่าๆวนๆเวียนๆอยู่นี่แหละครับมันก็ยังอยู่แต่ส่วนใดที่เราเช่นผ้าป่าเงี้ยอู้ นะออกไปเป็นพันองค์อย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะก็เป็นประมาณนั้นนะเป็นพันพันพันองค์เลย เรียบร้อยนะครับอย่างปีนี้ก็จะมีเหมือนกันนะก็ติดตามกันไปนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับของแท้แน่นอนทุกคน โอเคนะครับนะหวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายนะครับสะออนอุดรทีวีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ